ตอนนี้อยู่กับรายการ TYS TH นะฮะ โอเค วันนี้เราจะมาเล่น เอ่อ Minecraft เอ่อ มินิเกม Save the High กันนะฮะ หลังจากที่เราห่างหายกันไปนานนะ เออถึงจริงๆมันจะไม่นาน เพราะกูก็ขยันลงคลิปอยู่ก็ตามที โอเค ก็ประเด็นก็คือช่วงนี้ผมติดงานติดไอติดเรียน ติดสอบ และโปรเจกต์ใหม่ที่ยิ่งใหญ่มากนั่นก็คือโปรเจกต์แอนิเมชันผจญภัยต่างโลกกับพวกไม่เต็มบาทตอนนี้ทำได้ไป
เฮ้ยเอาไงดีกับไอ้อาวุธชิ้นนี้ดีวะเก็บโคตรยากเลยไอ้เหี้ย
ไม่ถึงกับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอเคฮะ ก็ พอมาพูดแค่นี้ขอบคุณครับ เฮ้ย ไม่ใช่ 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 เออ ไม่ใช่เดียวันนี้เราจะมาเล่นมินิเกม ไม่ได้ตัดจบอย่างนี้ก็ไม่ได้นะเว้ย โอเค มันจะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยเฮียกูจะมาเล่นเดดรัน โอเคครับทุกคน ผมอยากจะบอกคือผมเพิ่งเปลี่ยนโปรแกรมไอแอปตัดต่อใหม่ เปลี่ยนกลับมาใช้ Power Drive หรือเปล่า ถ้าอ่านชื่อผิดยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะฮะ
สรุปว่าคุณมึงก็ยังอ่านผิดเหมือนเดิมครับขอบคุณครับ
เนื่องมาจากไคมอนเตอร์กวนประสาทผมอะผมก็เลยแบบ ก็เลยเออ เปลี่ยนโปรแกรมไอเปลี่ยนแอปตัดต่อแม่งเลย โอเค ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเกมละ ไม่รู้ว่าเราจะมีความเทพเหลืออยู่หรือเปล่า ปกติกูมีความเทพเหลือกูเหมือนกัน ตายไม่ตายไม่ตาย สัตว์เฮ้ย กูก็ยังตายโง่เหมือนเดิม <laughs> โอ้ ใครมันตายโง่วะ ตายไม่ตายไม่ตาย ใครไปตายโง่ตายง่ายตายกระจอกขนาดนั้น เออ เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหม เออเออเออ เออ เฮ้ยเราคงไม่ตายง่ายตายโง่อีกแล้วล่ะ กูไม่อยากพูดคำนี้เพราะเพราะว่าชัวร์ อ๋อไอ้เหี้ยลืมไปผมลืมบอกว่าจอ จอกูแตกแล้วกูเล่นกากไว้เปล่าวะหรือว่ากูกากอยู่แล้ววะ
มึงอะกากกากแบบกากกาก
โอ้โหเหี้ยมึงไม่ต้องซ้ำเติม กูรู้แล้วกูกาก ใครมันตายโง่อยู่วะโป๊ะ อืม ไอสัตว์แค่ให้เข้าเร็วกว่ากูกูรับไม่ได้สักหมัดเปล่า เออ ใครมันตายโง่วะ กูไม่เล่นแล้วกูงอน ไอ้เชี่ยเด้ ไอ้เชี่ยเด้ เมื่อกี้ไม่ได้ตัดต่อ
แบบนี้ต้องเรียกว่ากากขั้นสุดเลยไหมเนี่ย
เมื่อกี้กูไม่ได้ตัดต่อ เฮ้ยกูไม่ตาย เออไม่อยากจะโม้ให้ระดับเรา ไม่มีคำว่าตายฮะ ยิ่งแมปที่แบบนี้นะโอ้แล้วกูเก่งมาก เออไม่อยากจะโม้ให้ระดับเรา ไม่มีคำว่าตายฮะ อืม อืม อืมเอ้ยเกิดอะไรขึ้นไม่มี แล้วโทษเทความขี้โมของตัวเองที่ไหน ใครมาตายโง่วะ อืม อื้อหือ จะสลับวูบๆเลยเว้ย What?
จะสลับวูบๆเลยเว้ย
อ๋อ shader น้ำใสจัดจนน้ำมองไม่เห็นนี่เอง
เฮ้ยได้ว่ะได้ว่ะเออ